สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ วันนี้มาเข้าสู่หมวดของหลักการการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือหลักการในการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ กฎหมายไม่ได้ห้ามเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผย เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเข้าสู่หลักการของกฎหมายได้นะคะ วันนี้เริ่มที่หลักการที่หนึ่งก่อนค่ะ หลักการที่หนึ่งเรื่องของความโปร่งใสในการเก็บรวบรวมใช้ข้อมูลนะคะ เวลาที่คุณจะเอาข้อมูลเข้ามาใช้ในองค์กรคุณนะคะ จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คุณต้องสามารถอธิบายได้นะคะ ใช้ความโปร่งใสนะคะ มันมีความมันมี keyword อยู่สองคำนะคะ คำแรกคือคำว่า lawfulness นะคะ เก็บรวบรวมใช้ต้องชอบด้วยกฎหมาย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอะไรเรียกชอบอะไรเรียกไม่ชอบนะคะ และอันที่สองคือ fairness นะคะ มันต้องยุติธรรมกับเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ สมัยก่อนเวลาให้ข้อมูลไปหรือเก็บข้อมูลมา ข้อมูลก็ใช้กันสเปะสปะนะคะ ใช้เกินวัตถุประสงค์บ้าง ใช้เก็บแล้วแบบรั่วมันบ้าง ซื้อขายข้อมูลกันบ้าง แบบนี้คือไม่ fairness นะคะ นี่กลับมาที่ตัว lawfulness ค่ะ ในกฎหมายไทยมีมาตราที่เกี่ยวข้อง พี ดี พี เอ มาตรา สิบเก้า มาตรา ยี่สิบสี่ แล้วก็มาตรา ยี่สิบหก นะคะ วันนี้ขออนุญาตแตะที่มาตรา ยี่สิบสี่ ค่ะ ในนั้นจะเขียนเอาไว้ว่าห้ามเก็บรวบรวมใช้ข้อมูลนะคะ เว้นแต่ได้รับความยินยอมนะคะ แล้วก็มีคำว่าเว้นแต่ อ่า เว้นแต่ตรงนั้นแหละค่ะ คือตัว lawfulness หรือการเก็บรวบรวมใช้โดยชอบด้วยกฎหมาย ถ้าคุณหาลงใน หก ข้อที่เขายกเว้นได้นะคะอ่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ขออนุญาตเรียงตามกฎหมายเนาะ ตัวแรกเลยคือฐานประวัติศาสตร์นะคะ จดหมายเหตุและสถิติ อันนี้เป็นฐานที่ไม่มีในกฎหมายต่างประเทศ แต่มีในกฎหมายไทยนะคะ และตัวประกาศกฎหมายลำดับรองยังไม่ได้ออกมาชัดเจนนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันจะใช้กับภาคที่เป็นสถิติหรือประวัติศาสตร์ที่เป็นเป็นระดับชาตินิดนึงที่มีผลกระทบต่อคนเยอะๆ ไม่ใช่ในภาคธุรกิจนะคะ ที่เก็บสถิติการเข้าเว็บไซต์ของลูกค้าแล้วมาทำ Data Analytics ไม่ใช่สถิติแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในภาคเอกชนเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ ฐานที่สองค่ะ vital interest หรือการระงับอันตรายนะคะ ต่อสุขภาพของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้จะมีเขียนอยู่ในสองมาตรา คือมาตรา ยี่สิบสี่ กับมาตรา ยี่สิบหก นะคะ เวลาที่เราเก็บรวบรวมพวกข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคที่เป็นแพทย์พยาบาลสาธารณสุข หรือไม่ก็กู้ภัยใช้นะคะ เอกชนทั่วไปก็ไม่ค่อยได้ใช้มากนักนะคะ ยกเว้นแต่พวกกลุ่มของที่เป็นจปวิชาชีพอาจจะมีแตะตรงนี้บ้างนะคะ ตัวฐานที่สามค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ คือฐาน contract หรือฐานสัญญานะคะ คำว่าฐานสัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นได้ตั้งแต่กระบวนการแรกเลยนะคะ เวลาที่จะให้ข้อมูลกันนะคะ จะซื้อจะขายจะเปิดซองจะประมูลนะคะ หรือจะสมัครงาน พวกนี้คือ pre-contractual อยู่บนฐานสัญญาได้หมดเลยนะคะ แต่มันต้องเป็นข้อมูลส่วนบุคคลประเภททั่วไปนะคะ ไม่เก็บข้อมูลพิเศษนะฐานสัญญาก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการจะซื้อจะขายซื้อขายส่งมอบสินค้า รับประกันสินค้า เคลมสินค้านะคะ หรือแม้กระทั่งการสมัครงานนะคะ เลือกไม่เลือกอีกเรื่องนึง เข้าทำสัญญาเป็นพนักงาน พวกนี้ค่ะจะเป็นอยู่บนฐานสัญญาทั้งหมดนะคะ สามารถใช้ได้ แต่ต้องพึงระวังค่ะ พวกกิจกรรมการตลาดทั้งหลายนะคะ พวกที่ทำสื่อออนไลน์ทำประชาสัมพันธ์ เอาข้อมูลมาวิเคราะห์และยิง ad โฆษณา เอาข้อมูลลูกค้ารีวิวขึ้นมาทำโฆษณาอะไรพวกนี้ กิจกรรมส่งเสริมการขายหรือกิจกรรมทางการตลาดหลายกิจกรรมไม่ได้อยู่บนฐานสัญญานะ อันนี้มัน extra มากกว่าสัญญา เพราะฉะนั้นมันต้องไปดูในฐานถัดไป ฐานถัดไปนะคะเราเรียกว่า legitimate interest หรือเพื่อประโยชน์อันชอบของผู้ควบคุมก็คือขององค์กรนะคะ ฐานนี้ใช้กันกว้างขวาง แต่ต้องพึงระวังว่าคุณต้องทำ balancing test ไม่ละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมากเกินไป ถึงจะใช้ฐานนี้ได้นะคะเพราะนั้นก็จะมีความหมิ่นเหม่กันนิดนึงนะคะ ถ้า legitimate ไม่ได้ถึงจะต้องหลุดไปความยินยอมนะคะ อันนี้คือฐานเพื่อประโยชน์อันชอบของผู้ควบคุม ฐานถัดมาชื่อจะคล้ายๆกันเรียกว่า public task นะคะ ฐานนี้จะเป็นฐานเพื่อภารกิจสาธารณะ อ่า อันนี้เพื่อภารกิจสาธารณะ ต้องใช้กฎหมายเป็นตัวนำก่อน ใช้ภาคราชการเป็นตัวนำก่อน เช่นอ่ะเทียบกันก็ได้ค่ะ อย่างกล้องวงจรปิดอะค่ะ ถ้าเป็นกล้องวงจิตกล้องวงจรปิดในองค์กรนะคะ ซี ซี ที วี ในองค์กรเราเรียกว่าใช้ฐาน legitimate interest เพื่อประโยชน์อันชอบของผู้ควบคุมในองค์กร แต่ถ้า ซี ซี ที วี ที่อยู่ตามสี่แยกนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ พวกนี้ค่ะ แล้วหน่วยงานราชการเขาใช้ไว้กำกับดูแล เหล่านี้ใช้ฐาน public task นะคะ เห็นไหมคะว่ามันต่างกันนิดนึงนะคะ ถัดมาค่ะฐานสุดท้ายนะคะ ฐาน legal obligation ฐานนี้เป็นฐานที่ Mayuree ชอบมากนะคะ อะไรที่มีกฎหมายกำกับไว้ เราสามารถปฏิบัติตามกฎหมายนั้นได้เลย เราสามารถเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยตามกฎหมายนั้นได้เลย เช่น กฎหมายประกันสังคม กฎหมายสรรพากร กฎหมายกยศ กฎหมายการฟอกเงินนะคะ กฎหมายเรื่องของพรบการทำงานของคนต่างด้าว พวกนี้เก็บรวบรวมใช้ข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะ สามารถเก็บใช้และเปิดเผยได้ คุณต้องแม่นยำในข้อกฎหมายตรงนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้ อธิบายได้ โปร่งใสได้ มีความเป็นธรรมในการใช้ข้อมูลค่ะอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันเรื่องหลักการที่สองนะคะ ว่าหลักการที่สองนั้นมันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ